สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเก๋นะคะ อยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญค่ะ ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกด้วยนะคะ วันนี้นะ มีรถสวยๆ ขับและอย่างเท่เลย เท่ค่ะ เท่มากเลยค่ะ ขับแล้วเสียวเหลียวหลัง เอ้ยสาวเหลียวหลังเลยค่ะ เสียวเหลียวหลัง <laughs> เอาใหม่ คันนี้บอกเลยอ่ะโคตรหล่อค่ะ หล่อมากค่ะ หล่อไม้ค่ะ หล่อจนสาวเหลียวหลังเลยค่ะ คันนี้นะ คันนี้นะคะ คันนี้เลยนะคะ บอกเลยค่ะ ขับแล้วสาวเหลียวหลังแน่นอนค่ะ MITSUBISHI MIRAGE GLX ปี 56 ค่ะ สุดหล่อของเราคันนี้นะคะ ราคาแค่ 260,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าโคตรถูกค่ะ โคตรหล่อค่ะ ราคาถูกขนาดนี้ ของแต่งขนาดนี้ ไม่ต้องรอค่ะ จองเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรถกันไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งรอบคันของคันนี้กัน เริ่มที่ฟิล์มเลยค่ะ ฟิล์มคันนี้นะคะ ติดให้ใหม่รอบคันเลย พร้อมสติกเกอร์ใต้กระจกหล่อๆเลย และทีเด็ดของคันนี้จัดให้เลยนะคะ แม็ก CE-28 พร้อมออฟเซ็ตสวยๆ หล่อๆ ไม่พอ เบิกยางใหม่ให้4เส้นเลย ไปดูกันยังไม่พอนะคะ มีสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ เป็นการแต่งที่ลงตัวสุดๆเลยค่ะ คันนี้ราคา 260,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ คันนี้ถูกที่สุดในตลาดเลยค่ะ 260,000 บาท ได้ของแต่งก็คุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป test drive กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอ้โห อัตราการเร่งนะคะ มิราจนะคะ ไม่เป็นรองใครเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ0ถึง100 อัตราการเร่งดีมากเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE GLX คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ มาทดลองขับได้ที่โชว์รูมเลยนะคะ ขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลองจนกว่าจะพอใจนะคะ คันนี้ MITSUBISHI MIRAGE GLX ราคา 260,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มขนาดนี้จองเข้ามาเลยค่ะ หายากนะคะ ราคานี้คุ้มขนาดนี้ต้อง 094-642-2659 โทรเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมานำเสนอรถดีๆให้คุณลูกค้าดูอีกค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย